วัดสุทัศนาราม เป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตินิกายลำดับที่ 3 ของเมืองอุบลราชธานี ภายในพระอุโบสถมีพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์คือพระมิ่งเมือง ประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วรูปพญานาค พระอุโบสถมีรูปปั้นด้านนอกสีครีม เป็นศิลปะผสมผสานระหว่างไทยกับยุโรป